ตำลาวตำหลวงพระบางตำแตงตำถั่ว
น้องกินอะไรครับ ข้าวดิบอร่อยไหมจ๊ะขอชิมหน่อย
คนไทยแล้วก็เจ้าห้องอ้วทรงเครื่องไส้กรอกทรงเครื่องแมน
เขาเรียกรถอะไรอ่ะ
เขาเรียกรถ
อยู่ดีมีแหง
เหมือนถ้าตอบถูกได้ใบนี้
บะหมี่อะไรแข็งแรงที่สุด อย่าบอกนะว่าเดินไปแล้วเดินกลับ ทุกคนครับผมเนี่ยคิดไว้เสมอว่าผมจะต้องเที่ยวประเทศไทยให้ทั่วสก่อนแต่คราวนี้ผมออกมาประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาว เที่ยวได้ก็เที่ยวไป อี พี ยี่สิบ นี้พาไปเที่ยวเมืองเฟืองและวังเวียงสาธารณรัฐประชาชนลาวครับ เมื่อเรามาถึงหนองคายก็นอนที่หนองคายหนึ่งคืนนะครับแล้วจะมีรถตู้พาเราข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวและมาแวะชมประตูชัยซึ่งเป็นอนุสาวรีย์สำคัญของประเทศลาวลำธารแม่น้ำคล้ายๆกับกาญจนบุรีบ้านเราครับตื่นเช้าสวยๆและกิจกรรมกินเนื้อย่างยามเย็นอย่างนี้ครับเที่ยวกับต้าที่พาเที่ยวลาวนะครับเพียงคนละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับบางครั้งคนเราก็ต้องมีทริปรวมญาติครับและครั้งนี้ญาติผมนั้นจัดทริปขึ้นมาว่าอยากมาเที่ยวต่างประเทศแต่เป็นประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆสักครั้งหนึ่งรายการเที่ยวได้ก็เที่ยวไปและส่วนใหญ่ก็จะพาคุณไปชมทัศนียภาพความสวยงามบนประเทศไทยของเราแต่ครั้งนี้ญาติขอร้องมาที่ประเทศลาวแล้วผมจะพาทุกคนมาที่เมืองเฟืองและไปต่อที่วังเวียงกันครับตามเรามาดูว่าเราพักยังไงคืนเท่าไหร่และเราจะมาที่นี่ไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้มากับเที่ยวลาวกับต้าเดี๋ยวพาไปรู้จักน้องต้าและทริปทัวร์ของน้องต้าและการให้บริการของบริษัทเข้ากันครับเที่ยวลาวกับต้าก็จะตื่นเช้ามาจะมีอาหารเช้าให้นะครับที่เช้าวันแรกที่เมืองเฟืองก็จะเป็นข้าวต้มหมูแล้วก็ไข่ลวกเรานั่งเบรคฟาสต์กินข้าวเช้ากับบรรยากาศที่มีทิวเขามีหมอกมีสายน้ำคงจะเป็นบรรยากาศในความฝันของทุกคนที่ได้ตื่นมาและได้ดื่มกาแฟเนาะได้กินข้าวบรรยากาศอย่างนี้ผมเคยประทับใจครั้งหนึ่งตอนที่ผมไปที่เสม็ดนางชีแต่เสม็ดนางชีนั้นไม่ได้มาสัมผัสใกล้ๆอย่างนี้แล้วเห็นลำน้ำใกล้ๆอย่างนี้นะครับก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งถ้าทุกคนมองไปไกลก็จะเห็นหมอกอยู่ตรงทิวเขาและนี่คือเมืองเฟืองสาธารณรัฐประชาชนลาวครับทุกคนทุกคนที่มาเมืองเฟืองนะครับกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดก็คือการตักบาตรที่พระสงฆ์จะพายเรือมาครับทุกคน แล้วก็ผ่อนคลายด้วยบรรยากาศโอบล้อมไปด้วยภูเขาและทุ่งนาอย่างที่ทุกคนได้เห็นนี่ครับ เขาเรียกรถอะไรอ่ะ
นี่เขาเรียกรถก๊อกก๊อกรถส่งคน
รถก๊อกก๊อก น้องกินอะไรครับ
ข้าวอันข้าวดิบ
ข้าวดิบอร่อยไหมจ๊ะขอชิมหน่อย
แกะดู
แกะมันเป็น
แกะ
เป็นน้ำนมนี่แหละ
อ๋อน้ำนมข้าวยาคู
ข้าวทำไมกินอ่ะ
แซ่บ
แซ่บ
อร่อยอร่อย
เหมือนเจ้ากินเม็ดแตง
น้ำนมข้าว
คนไทยแล้วก็เจ้าห้องอ้วส่งเครื่องไส้กรอกส่งเครื่อง
อ๋อใจกรอกส่งเครื่อง
แมน อันนั้นละมันกวนจ้า แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
กินแล้วติดใจมารอบหน้าแล้วจิมาซิมไหม ติดใจแห้งฮอตจีวาก่อน
รวมเป็นเท่าไหร่จ๊ะ
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามพัน หาไม่ถูกได้ใบนี้ถ้าตอบถูกได้ใบนี้โอเคไหม บะหมี่อะไรแข็งแรงที่สุด อ่ะเอาใบนี้ไป บะหมี่อียังมาพังตลาด
ความมันงูสองลงได้ แม่นดินสลายยังมั่นคง
แบ่งกันนะลูกนะ เอาไปซื้อนมแบ่งกันนะโอเคครับบ๊ายบายทุกคนครับมาถึงแล้วครับบูรากูลที่อยู่ในเมืองวังเวียงพอเราเดินมาถึงแล้วมันก็จะคล้ายๆเมืองไทยนิดนึงตรงที่ว่าสถานที่มันก็ไม่ใช่สถานที่เอกชนนะเนาะเป็นคล้ายๆกับอุทยานแล้วก็บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็คงจะเป็นแม่น้ำสีฟ้าไปเล่นน้ำบูรากูลกันครับ
มันลงไปลึกเกิน หายใจจะไม่ทัน
เล่นน้ำที่บูรากูลเสร็จก็ต้องมาต่อที่ถ้ำนางฟ้า ผมเนี่ยไม่ใช่สายถ้ำสายมูนะแต่เมื่อมาถึงแล้วก็ไปซะหน่อย
ในถ้ำนางฟ้านี่ก็เดินเข้ามาอุณหภูมิจะเปลี่ยนเลยนะครับอากาศจะเย็นขึ้นปารีสเขาอยากมาดูหินงอกหินย้อยก็ต้องมา อย่าบอกนะว่าเดินไปแล้วเดินกลับ
เดี๋ยวผมพาเดินทางออก
<laughs>
ประมาณแปดนาทีเห็นจะได้แล้วเราก็พบทางออก
ก็คือทางที่เราเข้ามา ระวังด้วย
ตอนนี้เราพบทางออกแล้วแต่แต่ประเทศไทยของเรายังไม่เจอทางออก อ๋อ นั่นแหละครับเด็กเอ็นเสื้อดำของเราที่เราจะไปติดต่อให้ไว้วันนี้ และพบกันที่ถ้ำนาคาตอนนี้ครับทุกคนเรามาเจอผู้ใหญ่กลุ่มนึงเหมือนจะทำพิธีอะไรบางอย่างประสานเสียงกันเพราะมากเลยครับ กลายเป็นว่าเราไม่กล้าถามใครครับทุกคนว่าคือพิธีกรรมอะไรไปหาทางออกกันดีกว่าครับ แล้วแล้วเราก็พบทางสว่างครับทุกคนนี่คือถ้ำนางฟ้าในตำนานของประเทศเราทุกคนมาได้ที่เมืองวังเวียงครับ สวยไหมทุกคน มาเที่ยวลาวแล้วไม่มาดูบอลลูนถือว่ามาไม่ถึงวังเวียงแน่นอน วังเวียงในช่วงที่เกี่ยวข้าวแล้วมีอะไรดีกว่าที่คิดดูบอลลูนกัน
ช้างสี
สบายดีฮะ ไม่ไม่ใช่
เหมือน
อยู่ดีมีแหง
เหมือนเบียร์ช้างเหมือนเบียร์ช้างเหมือนเบียร์ช้าง
เที่ยวได้ก็เที่ยวไปเนี่ยไม่ได้เที่ยวเน้นธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ สังเกตได้ว่าไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน เราต้องจบที่การดื่ม นี่สาวลาวทุกคนนี่สาวลาวแท้ๆนะหน้าตาน่ารักผิวดีมากๆเลย กระซิบนิดนึงว่าจ้างน้องมา entertain ทั้งคืนเพียง สองแสนกีบเท่านั้นครับ นี่คือบรรยากาศผับ พี เค ที่เมืองวังเวียง และเราขอลาไปด้วยภาพสาวสวยๆอย่างนี้ที่เมืองลาวนะครับ เที่ยวได้ก็เที่ยวไป อี พี ยี่สิบ อย่าลืมปุ่มติดตาม ปุ่มไลค์ ปุ่ม Subscribe อยู่ใกล้ๆ กดเป็นกำลังใจด้วยครับ